มันมีเจ้าหนึ่ง คือ ตัวนี้มันเป็นเรื่องของการที่เราจะเปิด เปิดโต๊ะพนันครับครับ เปิดโต๊ะพนัน เปิดโต๊ะพนันนะครับ เปิดโต๊ะพนัน มี มี มีอะไรเยอะแยะนะ แต่ทีนี้เราต้องยกเว้นนะ ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นนะครับ มีที่ผมรู้จักนะ ฟุตบอล มวย มวย ฟุตบอล มวย แล้วทีนี้บางอย่างผมไม่เอาแล้วนะ บางอย่าง บางอย่างผมไม่เอาด้วยนะ บางอย่างผมไม่เอาด้วยนะ เปิดมั่วๆไม่ได้นะ คำว่าเปิดมั่วๆ เปิดมั่วๆนะ เปิดมั่วๆก็คือ เราไม่รู้ เราไม่รู้แล้วเราไปเปิด เราไม่รู้แล้วเราไปเปิด มันก็ซวยแหละครับ นะ นี่คือเศรษฐีครับ เศรษฐี เศรษฐีที่เปิด ที่เปิดนะครับ เอาตามลายมือที่เขียนนะครับ เราต้องเหลือธนาคารไว้ ให้เหลือธนาคารไว้หนึ่งธนาคาร หนึ่งธนาคารนะครับ